บ้างไหมฮะหลวงตา
หยุดก็ต้องฝึกให้มันหยุด <laughs> สวดมนต์เนี่ยแหละ
หยุดจากความคิดเนี่ยแหละฮะ
ถูก มันหยุดไม่ได้หรอกความคิดแต่ถ้ามาสวดมนต์เนี่ย นานๆเข้ามันเพลินเนี่ยมันก็หยุดอ่ะ
ครับ
คิดอะไรไม่ออกเพราะมันเพลิน แล้วมันก็หยุด หรือไม่ก็เล่นไพ่จนเพลินน่ะ
ครับ
แล้วมันก็จดจ่ออยู่ตรงนั้น มันไม่สนใจเรื่องอย่างอื่นแล้ว
อ๋อ
นี่มันหยุดเหมือนกันจะหยุด อยู่ในไพ่
กำลังลุ้นเนี่ยจั่วอยู่
จะประมาณนั้นแหละ
<laughs> และความคิดที่มันเข้ามาเนี่ยหลวงตามันมาจากไหนและความคิดมันเป็นของเราหรือเปล่า
ของเราฮะ มาจากอดีต ก็มี ไปอนาคตก็มี
ครับ
จิตเราเนี่ย มันคิดไปอนาคตก็มี มาจากอดีตก็มี
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ย มันมาจากอดีตนั่นแหละ ใช่ไหม
ครับ
แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ถ้าเราจะเปลี่ยนอนาคตให้ดี ต้องควบคุมจิตอยู่ในคลื่นของความดี คลื่นของพลังงาน
ครับ
หมายถึงว่าต้องมีสายใยกับจักรพรรดิหรือสายใยกับ ผู้ที่มีพลังงานเยอะๆ
ที่มีพลังงาน
ที่เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
มีบุญมากๆ
ใช่ เพราะนั้นสวดมนต์ก็ต้องมี ต้องเอามาเป็นประโยชน์ได้ไง
ครับ
นั่นก็จะสวดทำไมล่ะ เราจะไปรู้เหรอการข้างหน้าจะเจอภัยอะไรมั่ง ยุคนี้
น้ำมาอีกแล้วฮะ
<laughs> มันก็มาหน้าฝนมันก็มาแน่นอนนะ ใช่ไหม ถ้ามันมาพร้อมกับแผ่นดินน่ะ
โอ้โห
พร้อมกับไฟล่ะ
โอ้โห
พร้อมกับลมล่ะ
โอ้โห
โหอะไรจะเกิดขึ้น
รวมมิตร
มันจับชายรวมมิตรแน่ เตรียมตัวตายนะ <laughs> ตายแน่นอนนะนี่คือธรรมชาติที่เราก็ต้องเรียนรู้ มันไม่ใช่ต้องไปฝึกเราต้องเห็นนู่นเห็นนี่นะทุก
ไม่จำเป็นนั้นของแถม
ไอ้นั่นมันเป็นผลนิดๆหน่อยๆผมให้ความรู้ว่า
ครับ
คนเราเกิดไปมันก็เป็นเกิดตายไปครับไปตามกรรม ท่านถึงบอกว่าผีทั้งหมดในโลกเนี้ย จะเป็นผีกองกอยผีเปรตผีสารพัดผีเขาไล่กันนะ มันก็มาจากมนุษย์นี่แหละ
ครับ
ไม่ได้มาจากอะไร <laughs> ใช่ไหม <laughs> เพราะนั้น มันก็เลยการเกิดเกิดแต่ตายเนี่ยมันก็เลย ไม่น่ากลัว